รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ศักราชใหม่ไปพร้อมกับผมและ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่คุ้มค่ามากกว่าเดิม จาก สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ได้สร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมตลอดปี สองห้าห้าหก มาถึงปีนี้ สองห้าห้าเจ็ด ผมพร้อมแล้วที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยฉีกข้อจำกัดและก็อุปสรรคของเวลากันอีกครั้ง ซึ่งผมกล้ารับรองเลยว่าเวลาที่เพิ่มขึ้นจะยิ่งทำให้ทุกวินาทีของคุณผู้ชมคุ้มค่ามากกว่าเดิมแน่นอนครับ
เรียบร้อยมาถึงแล้วเดินทางมาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองไวมากๆนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ผมไม่เคยมาเที่ยวไม่เคยมาเยี่ยมเยือนเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่นี่คือ NAKHON PHANOM นะครับก็ปีนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลากันให้คุ้มเหมือนเดิมแต่แทนที่จะเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงเราเปลี่ยนมาเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะได้เที่ยวอย่างสบายเที่ยวแบบ slow travel ค่อยๆไปนิดนึงปีนี้เนี่ยมีทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศอย่างแน่นอนวันนี้เนี่ยมาเที่ยวชมกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีจุดไหนอะไรน่าสนใจบ้างในจังหวัดจังหวัดนี้ NAKHON PHANOM จ้ะ
จังหวัด NAKHON PHANOM นับเป็นเมืองชายแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความสวยงามของทิวทัศน์ความคลาสสิกของอาคารสไตล์โคโลเนียลความหลากหลายของวัฒนธรรมรวมทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและมีพระธาตุพนมเป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองเสน่ห์ของ NAKHON PHANOM คงหนีไม่พ้นความงดงามที่ทอดยาวไปตามริมแม่น้ำโขงอีกทั้งเรายังสามารถเดินทางข้ามฝั่งไปยังสปป.ลาวได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วย ด้วยความที่เป็นเมืองริมฝั่งโขงอันสวยงามน่าอยู่อากาศดีมีธรรมชาติร่มรื่นผู้คนมีน้ำใจไมตรีทำให้ NAKHON PHANOM ได้รับตำแหน่งแชมป์จังหวัดที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทยหรือเรียกได้ว่าเป็นนครแห่งความสุขนั่นเองครับ
เวลามาเที่ยวแล้วก็มีเวลาจำกัดนะท่านผู้ชมครับเราจะต้องใช้ทุกนาทีทุกชั่วโมงให้คุ้มค่าที่กำลังจะบอกเนี่ยคือให้ตื่นเช้าขึ้นมานิดนึงแล้วจะเจอแบบสิ่งดีๆแสงยามเช้าอย่างที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่ริมโขงเลยมองข้ามไปฝั่งนู้นนั่นก็คือประเทศลาวแล้วนะครับฝั่งท่าแขกแน่นอนฝั่งนี้ฝั่ง NAKHON PHANOM ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีเวลานะครับอาจจะเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็สามารถข้ามไปเที่ยวได้ไหนๆเราตื่นมาชมความงามกับอากาศเย็นๆอย่างนี้แล้วนะเดินดูบรรยากาศแล้วก็ทำบุญใส่บาตรไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีพระท่านเดินมาไม่แน่ใจว่าจะเยอะเหมือนหลวงพระบางหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าบรรยากาศตรงนี้เนี่ยไม่แพ้หลวงพระบางแน่นอน แต่ไงก็แล้วแต่เมื่อเราได้ทำบุญได้ใส่บาตรกันไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ท้องเริ่มร้องเริ่มหิวละ แถวนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเดี๋ยวเราไปหาอะไรรับประทานกันดีกว่าไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพรเทพนะครับร้านนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆดูจากพี่ๆได้มา นั่งรับประทานอาหารซะก่อนนะครับเปิดมากว่าสี่สิบปีไม่ว่าแขกไปใครมาต้องมาแวะร้านนี้โดยเฉพาะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอะไรนี่เดี๋ยวผมจะ บอกคร่าวๆนะครับที่เขาเรียกว่าต้มเส้นปักหม้อนะครับข้างในน่าจะเป็นไส้ผักกับหมูสับนะครับไข่กระทะก็มีใส่กุนเชียงหมูยงหมูยอไข่ขนมปังยัดไส้นะท่านผู้ชมครับยัดไส้หมูยอเข้าไป แล้วก็มีกุนเชียงแล้วก็หมูสับใช้ได้เลยแล้วขนมปังเนี่ยกรอบนอกนุ่มในมาลองต้มเส้นนะท่านผู้ชมดูเส้นซะก่อนมันนุ่มมันนิ่มได้ยินไหมฮะต้มเส้น ใครมาก็แล้วแต่เนี่ยต้มเส้นต้มเส้นต้มเส้นแล้วมีทั้งหมูสับแล้วก็ หมูยอ สวรรค์มีจริง คุณผู้ชมครับง่ายๆบีบมะนาวใส่นิดนึง นี่รู้สึกว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากอาหารเวียดนามอย่างแท้จริงเลย คงไม่ต้องอธิบายต่อนะครับปักหม้ออย่าลืมต้มเส้นก็สุดแท้แต่ แต่ผมเนี่ย รอไข่กระทะมานานใส่ซีอิ๊วลงไปหรือว่าถ้ามีแม็กกงแม็กกี้น้ำปงน้ำปลาแล้วแต่คนชอบดูท่านผู้ชมครับเยิ้มๆเงี้ย ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นที่บ้านมากท่านผู้ชมลุ้นไปพร้อมๆกับผมไหม สุดยอดจริงๆแล้วชีวิตมันมีอยู่แค่นี้นอนหลับสบายตื่นมาเช้าๆวิวสวยๆตักบาตรใส่บาตรทำบุญแล้วก็มาเจอกับอะไรอร่อยๆแบบนี้
จวนผู้ว่าราชการจังหวัด NAKHON PHANOM เดิมเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระยาพนมนาคานุรักษ์หรืออุ๋ยนครทัพซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด NAKHON PHANOM คนแรกก่อสร้างระหว่างปีพศสองสี่ห้าห้าถึงสองสี่ห้าเจ็ดมีรูปแบบของอาคารที่ได้รับอิทธิพลจากการก่อสร้างจากฝรั่งเศสในช่วงสมัยสงครามอินโดจีนมีพื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับและก็ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติอีกด้วยครับ
ก็แบ่งนิทรรศการหลักๆนะครับอยู่ในสิบห้องนะครับทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเดี๋ยวเราไปห้องหลักๆแล้วกันเริ่มด้วยห้องนี้ครับ เล่าเรื่องเมืองนครครับเข้ามาห้องนี้ท่านผู้ชมครับก็เขาจะจัดแสดงนะครับเป็นโต๊ะทำงานของผู้ว่านะครับในนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นทำเนียบ ของผู้ว่าก็จะมีผู้ว่าของ NAKHON PHANOM นะครับหลายท่านอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีท่านหนึ่งที่ไปศึกษาไปดูงานที่เวียดนามแล้วก็สั่งให้สร้างจวนผู้ว่าหลังนี้แล้วก็ตึกสำคัญสำคัญนะครับที่เป็นสไตล์โคโลเนียลที่อยู่เต็มทั่วทั้งเมือง NAKHON PHANOM ไปหมดนะครับนั่นก็คือท่านอุ๋ยนครทัพนั่นเองก็มีรูปท่านอยู่นะครับ ห้องนี้มีชื่อเรียกว่าคืนประทับแรมนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบๆจะ หกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อประมาณวันที่สิบสองพฤศจิกายนปี สอง สี่เก้าแปด ในหลวงท่านเคยเสด็จมาที่ NAKHON PHANOM แล้วก็ประทับแรมที่ห้องที่ท่านผู้ชมเนี่ย กำลังเห็นอยู่ตรงนี้ ก็เขาจัดเฟอร์นิเจอร์ทุกสิ่งอย่างให้เหมือนเดิมแล้วก็คล้ายคลึงที่สุดกับคืนนั้นที่ในหลวงได้มาประทับนะครับก็ถือว่าเป็นบุญมากๆที่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ตัวเมือง NAKHON PHANOM เนี่ยเขาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยได้มาใกล้ชิดสักขนาดนี้ครับ
สนับสนุนโดยกล้องดิจิตอล Canon อี โอ เอส เจ็ดสิบ ดี และ PowerShot จี สิบหก ทุกภาพคมชัด แชร์ได้ผ่าน Wi-Fi จาก Canon
ถ้าจะมีจุดหนึ่งที่จะต้องแวะมานะครับห้ามพลาดเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้มา ก็จะถือว่าไม่ถึง NAKHON PHANOM แน่นอนที่สุดนะครับวัดนี้ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยก็คือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า สองพัน ปี วัดนี้อารามหลวงแห่งนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในใจกลางตัวเมือง NAKHON PHANOM แต่ว่าต้องออกมาประมาณสักห้าสิบโลอยู่ในอำเภอธาตุพนมนั่นเอง
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตามตำนานกล่าวว่าสร้างมานานไม่น้อยกว่า สองพันสามร้อย ปี ผู้ที่สร้างคือพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์ ห้าร้อย องค์ ที่ได้นำพระอุรังคธาตุหรือว่ากระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้ามาบรรจุไว้ในพระธาตุแห่งนี้ นอกจากนั้นยังมีผู้ร่วมช่วยในการสร้างพระธาตุนี้คือท้ายพระยาเมืองต่างๆ ซึ่งพากันยกโยธามาช่วยสร้างพระธาตุจนแล้วเสร็จ และก็บรรจุอุรังคธาตุพร้อมของมีค่าไว้ภายในจำนวนมากพระธาตุพนมเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอีสานและก็ชาวลาว ซึ่งในฤดูเทศกาลวันเพ็ญเดือนสามของทุกปี จะเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศได้หลั่งไหลมาสมโภชและนมัสการพระธาตุพนมแห่งนี้ครับ
อยู่ในพระธาตุพนมแห่งนี้เนี่ยเรารู้สึกถึง ความศรัทธานะครับความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ ก็ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยอากาศจะไม่ค่อยดีนักฝนตกแล้วก็อากาศเย็นมากๆอุณหภูมิตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาได้แต่ว่า ทุกท่านที่มาที่นี่ก็ตั้งใจที่จะมากราบไหว้สักการะบูชาองค์พระธาตุนะครับ ฝนตก ปล่อยๆอย่างนี้ อากาศนี่เนี่ยไม่ได้แต่งเวอร์อย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับมันเย็นจริงๆ ตอนนี้ผมว่าน่าจะสัก สิบเจ็ด สิบแปด องศาได้ อย่างไรก็แล้วแต่ข้างหลังผมเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาเคยเป็นศาลาว่าการเมือง NAKHON PHANOM มาก่อน แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นหอสมุดแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติ ตึกนี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี สองสี่ห้าแปด ก็อีก สอง ปีเนี่ยก็จะ ครบ หนึ่งร้อย ปีแล้ว ไม่ใช่ สอง ปีเด็อีกปีหนึ่งก็จะครบร้อยปีแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตึกนี้เนี่ยยังเคยได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากสมาคมสถาปนิกแห่งสยาม ขนาดนั้นเลย ไหนๆมาแล้ว ลองเข้าไปดูเข้าไปชมข้างในกันครับ
หอสมุดแห่งชาติหลังเนี่ยนะครับตามประวัติระบุว่าเริ่มก่อสร้างสมัยที่พระยาพนมนาคานุรักษ์หรืออุ๋ยนครทัพเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด NAKHON PHANOM ในอดีตอาคารหลังนี้เนี่ยได้ถูกใช้งานเป็นศาลากลางประจำจังหวัดจนมาถึงปีพศสองห้าสองสามศาลากลางแห่งนี้เนี่ยก็ต้องหยุดการใช้งานลงก็นับเป็นเวลายาวนานกว่า หกสิบ ปีนะครับและรูปแบบของอาคารก็น่าจะพูดได้ว่าเป็นแบบ French Colonial หรือว่าอาณานิคมฝรั่งเศสนั่นเองครับ
ไอ้เจ้าตึกนี้เนี่ย อายุก็ปาเข้าไปเกือบเกือบจะร้อยปีแล้วนะครับ ก็ยังเห็นความคลาสสิกของดีไซน์อยู่ สำหรับหนอนหนังสือทั้งหลายนะถ้าเกิดใครชอบอ่านหนังสือก็เข้ามาเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นสวรรค์ของคุณ เพราะว่ามีหนังสือเนี่ยทั้งหมดประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าเล่ม ด้วยความที่เป็นหอสมุดแห่งชาติ ก็เข้ามาก็ต้องอ่านในนี้นะครับ จะหยิบยืมเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยอันนี้ไม่ได้ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ต้องถือว่าเป็น มรดกของชาติเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าข้างหลังผมเนี่ยเต็มตู้ไปหมด สอง สาม สี่ ห้า ตู้เนี่ย ที่เขาเรียกกันว่าคัมภีร์ใบลาน มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าผูกนะครับ ผูกหนึ่งมันมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ หน้า ก็รวบรวมมาจากทั่วทั้ง NAKHON PHANOM แล้วก็ภาคอีสานเนี่ยแหละครับ พี่เขาก็จะมี เขียนเลเบลนะครับ ไว้แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วข้างในใบลานเนี่ยแต่ละผูกเนี่ยมันจะเป็นภาษาโบราณนะครับ ก็จะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาลองแกะอ่านดูก่อนนะครับ อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับตำรายา อันนี้เกี่ยวกับนิทานพื้นบ้าน เรื่องคาถาอาคมอะไรต่างๆนานา แน่นอนที่สุดนะฮะท่านผู้ชมครับ พอมาถึง NAKHON PHANOM แล้ว เราก็จะได้เห็นความสวยงามตระการตาของแม่น้ำโขง แต่ว่าเราได้เห็นแค่จากบนฝั่งเท่านั้น ถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้ถึง NAKHON PHANOM จริงๆเนี่ย ผมว่าต้องล่องเรือและให้พี่เขาพาเราออกไปกลางแม่น้ำโขงเพื่อจะได้เห็นนะฮะวิว NAKHON PHANOM ที่สวยงาม แล้วก็วิวที่สวยงามของสปป.ลาวฝั่งท่าแขกด้วย ล่องกลางวันก็คงจะได้ feel อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดรอรอบห้าโมงเนี่ยชมพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่สวยเพราะว่า ตัวเมือง NAKHON PHANOM เองก็ดีหรือว่าฝั่งท่าแขกฝั่งสปป.ลาวเนี่ยก็น่าจะเปิดฟงเปิดไฟนะครับแล้วก็วิวทิวทัศน์เนี่ยน่าจะสวยงาม จากใจกลางเมือง NAKHON PHANOM ก็แค่ขึ้นเรือนะครับที่ท่าด่านแล้วก็ข้ามเรือมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงก็มาเที่ยวชมเมืองท่าแขกของสปป.ลาวได้ถ้าท่านผู้ชมลืมมาพาสปอร์ตมาไม่เป็นไรแค่มีบัตรประชาชนพี่เขาก็ทำ border pass มาแล้วก็ข้ามมาเที่ยวได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนี้การถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นที่นิยมใช้กัน เพราะผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพก็สามารถเพิ่มลูกเล่น หรือสื่อความหมายของเหตุการณ์แต่ละที่ได้ชัดเจนและก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ดีที่ผมพกกล้อง อี โอ เอส เจ็ดสิบ ดี ที่สามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวได้คมชัด แม้ว่าเรือที่แล่นอยู่บนน้ำก็ไม่หลุดโฟกัส เพราะกล้องมีระบบ auto focus อัจฉริยะ หรือ Dual Pixel ซี มอส เอ เอฟ แค่แตะเลือกโฟกัสวัตถุที่ต้องการบนหน้าจอทัชสกรีน แม้เรือจะเคลื่อนไหวอยู่ กล้องก็ยังจับโฟกัส ล็อกโฟกัสพร้อมติดตามต่อเนื่องทั้งเวลาถ่ายภาพนิ่ง หรือแม้แต่วิดีโอทำให้ผมเก็บภาพบรรยากาศเรือแล่นบนแม่น้ำสวยๆแบบนี้ได้อย่างง่ายดายครับ นอกจากนี้ระบบ Dual Pixel ซี มอส เอ เอฟ นี้ยังทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพที่มีความชัดตื้นได้ง่ายขึ้นมาก เพราะสามารถเลือกหรือว่าเปลี่ยนจุดโฟกัสของภาพได้ตามต้องการ แค่แตะบนหน้าจอ และด้วย Wi-Fi ในตัวกล้องก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถแชร์ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอสวยๆจากกล้องไปยังสมาร์ทโฟนและโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทันที สะดวกจริงๆครับ
สนับสนุนโดย
Isuzu D-Max Super Daylight สิงห์ไลฟ์
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆระหว่าง NAKHON PHANOM กับเวียดนาม ก็น่าจะหนีไม่พ้นบ้านเล็กๆหลังนี้แหละครับซึ่งถ้าย้อนไปประมาณสักแปดสิบปีเนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดบัญชาการ ของการเคลื่อนไหวใต้ดินเพื่อกอบกู้เอกราชให้กับประเทศเวียดนามอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวที่นี่นะครับเคยเป็นที่พักที่อาศัยของลุงโฮบอกลุงโฮเฉยๆท่านผู้ชมอาจจะ นึกไม่ออกว่าโฮไหนต้องบอกชื่อเต็มๆนั่นก็คือบ้านพักของลุงโฮชีมินห์นั่นเอง
บ้านของประธานาธิบดีโฮจิมินห์เป็นบ้านชั้นเดียวในปัจจุบันเนี่ยนะครับพื้นที่ดังกล่าวยังคงรักษาสภาพเดิมไว้การมาพักอยู่บ้านนาจอกเป็นเวลาเจ็ดปีของท่านก็เพื่อเป็นสถานที่ติดต่อประสานงานวางแผนและก็เคลื่อนไหวในการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยเวียดนามในสมัยนั้นซึ่งถือได้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ส่งผลให้การกู้ชาติประสบผลสำเร็จและในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้ถูกอนุรักษ์และก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและก็มิตรภาพระหว่างไทยและเวียดนามด้วยครับ
อันนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นโต๊ะ ที่ลุงโฮใช้เขียนใช้วางแผนเป็น original ก็เกือบเกือบจะร้อยปีแล้วนะครับ น่าจะเป็นของดั้งเดิมตั้งแต่สมัยที่ลุงโฮเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่นี่นั่นก็คือกรงนกพิราบในอดีตนี่ลุงโฮก็คือใช้เจ้านกพิราบเนี่ยไว้ติดต่อสื่อสารกับแกนนำนะครับที่อยู่ทางข้ามฝั่งโขงไปอยู่ฝั่งลาวหรือว่าอยู่ฝั่งเวียดนามบินไกลไปถึงนู่นก็สมัยก่อนจะยกหูโทรศัพท์กริ้งคงไม่มีนะฮะหรือว่าลุงโฮใช้อินเทอร์เน็ตก็คงไม่มีเช่นเดียวกันก็อาศัยเนี่ยแหละครับนกพิราบ ที่นี่ที่ NAKHON PHANOM นะครับก็จะมีพระธาตุประจำวันเกิดทุกๆวันสำหรับผมนะครับคนที่เกิดวันเสาร์แน่นอนต้องมาที่นี่วัดมหาธาตุครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือพระธาตุประจำวันเกิดผม ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับโดยฐานก็ประมาณสักห้าเมตรได้แล้วก็ความสูงเนี่ยเหยียบๆจะสามสิบเมตรก็สร้างขึ้นตั้งแต่พศหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์บวกลบคูณหารก็พันกว่าปีแล้ว สร้างโดยแม่ทัพใหญ่นะครับจากเวียงจันทน์นู่นเลยนั่นก็คือพญามหาอมาตย์นั่นเองก็ข้ามแม่น้ำโขงมาสร้างกันเลยเขาบอกว่าใครที่เกิดวันเสาร์แล้วก็มาสักการะพระธาตุประจำวันเกิดเนี่ยก็จะสร้างเสริมบารมีมีวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นผมเกิดวันเสาร์ไหนๆก็มาถึงแล้วก็ขอโอกาสนี้สักการะองค์พระธาตุเลยละกันครับ อย่างแรกที่เราทำกันเลยนะครับมาถึง NAKHON PHANOM ตื่นมาตอนเช้าเลยก็ต้องมาตักบาตรกันนิดนึงไม่ต้องไปไกลที่ไหนละครับตักบาตรกันริมโขง ภาพบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ เวลาเราเดินทางไม่ว่าจะเวลามากเวลาน้อยเรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นร้านเด็ดเลยถ้าเกิดตื่นมาเช้าๆนะครับนั่นก็คือร้านพรเทพมีของกินเยอะแยะเต็มไปหมดและอีกอย่างนึงที่ผมชอบนะครับเรื่องของราคาเนี่ยย่อมเยาเป็นกันเองมากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมาแวะกันหน่อยที่อาคารที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกแห่งชาติไปแล้วนั่นก็คือจวนผู้ว่าหลังเดิมหลังเก่าตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ถือว่าสวยงามมากๆ NAKHON PHANOM เป็นเมืองแห่งพระธาตุอยู่แล้วมีพระธาตุประจำวันเกิดทุกวันนะครับแน่นอนพระธาตุหนึ่งที่สำคัญที่สุดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศูนย์รวมถือว่ามันถึง NAKHON PHANOM แล้วถ้าเกิดไม่ได้ไปสักการะไม่ได้ไปบูชาเนี่ยก็ถือว่ามาไม่ถึงนั่นก็คือพระธาตุพนมแล้วเราก็มาต่อกันที่ศาลากลางหลังเดิมหลังเก่าของจังหวัด NAKHON PHANOM นะครับในปัจจุบันก็แปลงสภาพแปลงกายเป็นหอสมุดแห่งชาติไปที่นั่นเนี่ยนอกจากจะได้ถ่ายรูปแล้วเรายังได้เข้าไปข้างในไปเจอกับใบลานเก่าๆโบราณ พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการ ล่องแม่น้ำโขงเพราะว่า NAKHON PHANOM เนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำโขงขนาดนี้ถ้าเกิดจะไม่ล่องเรือเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆอยู่อันนี้ก็เพลินไปอีกแบบนะครับเห็นวิถีชีวิตสองฟากฝั่งทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งสปป.ลาว
อีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดบ้านของประธานาธิบดีโฮชีมินห์ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะทางประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของเวียดนาม ประวัติศาสตร์ของไทยเราเองนะครับ NAKHON PHANOM เนี่ยเป็นเมืองของพระธาตุประจำวันเกิดสำหรับผมเนี่ยเกิดวันเสาร์ก็ไปที่วัดมหาธาตุก็ไปสักการะพระธาตุกันนิดหนึ่ง ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อย่าให้เวลาเนี่ยเป็นข้อจำกัดอีกต่อไป ใช้เวลาให้คุ้ม เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของคุณจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปทำอะไร ก็หวังว่าจะเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่คุ้มค่าและประทับใจละกันสำหรับวันนี้ผม RAY MACDONALD คงต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากที่ชมกันลาละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย